สวัสดีค่ะพี่น้อง วันนี้มาต้มยำ ต้มยำตีนไก่จ้ะพี่น้อง ต้มยำตีนไก่ คั่วไอ้นี่ก่อนจ้ะ คั่วหอม คั่วตะไคร้ ใบมะกรูดให้เหลืองก่อนจ้ะพี่น้อง ในกระเทียม เมนูต้มยำตีนไก่จ้ะพี่น้อง คั่วข่าตะไคร้ใบมะกรูดให้หอมก่อนจ้ะ คั่วพริกคั่วหอมให้สุกก่อน มะเขือเทศเบิดละติ มะเขือเทศ นี่จ้ะพี่น้อง ตีนไก่ที่จะต้ม ครึ่งกิโล นี่คือตีนไก่ที่จะต้มจ้ะพี่น้อง ครึ่งกิโล นี่เฮาคั่วอันนี้ เริ่มเหลืองแล้วจ้ะพี่น้อง ใส่น้ำเลยจ้ะ อันนี้ใบมะกรูดกรอบแล้ว ใบมะกรูดกรอบแล้ว ใส่น้ำเลยจ้ะพี่น้อง รอให้หม้อเดือดจ้ะพี่น้อง แล้วค่อยเอาตีนไก่ใส่ หม้อเดือดแล้วจ้ะพี่น้อง ใส่มะขามเปียก มะขามเปียกลงไป ใส่เกลือจ้ะ ใส่เกลือป่น เกลือป่นลงไป ใส่ตีนไก่ลงไปเลยจ้ะพี่น้อง นี่ หม้อเดือดแล้วใส่ลงไปเลย ต้มต่ออีก ปิดฝาต้มต่ออีกก่อนจ้ะ นี่เริ่มเปื่อยแล้วจ้ะพี่น้อง เอาคะน้อใส่เลยจ้ะพี่น้อง ใส่คะน้อรสไก่ลงไป ใส่คะน้อ ใส่พริกที่ตำลงไปจ้ะพี่น้อง จะได้เผ็ดแซ่บ ใส่น้ำตาล เดี๋ยวเอาน้ำตาลใส่จ้ะ ใส่น้ำตาลอีกนิดหน่อย นี่น้ำตาลจ้ะพี่น้อง ใส่น้ำตาลจะได้เข้มข้น แล้วแต่ผู้มักจ้ะพี่น้อง สูตรเจ้เดือนจะต้องใส่น้ำตาลด้วย เปรี้ยวแซ่บ ใส่คะน้ออีกจักก้อนก่อนจ้ะพี่น้อง ไม่เข้มข้น ยังไม่เปื่อยดี ตีนไก่ครึ่งกิโลจ้ะพี่น้อง ชิมดูอีกก่อน <laughs> ชิมหลายรอบแล้ว เปรี้ยวแซ่บ ใส่ชูรสอีกหน่อยจ้ะพี่น้อง ใส่คนอร์แล้วปกติก็บ่ใส่ชูรสจ้ะ แต่นี่ต้องใส่ ไม่มีหอมรวม เอาหอมอันนี้ลงเลยจ้ะพี่น้อง ต้นหอม นี่ต้นหอม ใส่ลงไปเลยจ้ะพี่น้อง ใส่ลงไปเลย แค่นี้ก็สุกแล้วจ้ะ พร้อมเสิร์ฟ ต้มยำตีนไก่สูตรเจ๊เดือน แซ่บๆ นำกันได้จ้ะพี่น้อง เมนูต้มยำตีนไก่ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ละจ้ะพี่น้อง ฝากช่องเจ๊เดือนแยกข้าวหลาม Officail ด้วยค่ะ เมนูต้มยำตีนไก่รสเด็ดรสแซ่บ ใส่น้ำตาลอีกหน่อย <laughs> ต้องเปรี้ยวหวานนิดๆ ถึงจะอร่อย ถึงจะถูกปาก ปรุงรสได้ตามชอบจ้ะพี่น้อง แล้วแต่ใครชอบใส่น้ำตาลไม่ใส่น้ำตาล แต่เจ๊เดือนต้องใส่ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ละจ้ะ ฝากช่องเจ๊เดือนแยกข้าวหลาม Officail ด้วยค่ะพี่น้อง ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ขอบคุณที่แวะมารับชมและให้กำลังใจนะจ๊ะ พร้อมแล้วมาเลยนะช่างใหญ่ สุกแล้ว